สิ่งแรกห้ามลืมหลังตื่นนอนคืออะไร ก็ชงคอลลาเจนนั่นไงที่เจี๊ยบทำเป็นประจำทุกวัน มานาคอลลาเจนพรีเมียมคอลลาเจน ใส่น้ำ 200 ml ลงไป ใส่คอลลาเจนลงไป 1 ช้อน แล้วคนให้ละลาย ตัวนี้ช่วยบำรุงผิวผมเล็บ ชงง่ายละลายง่าย เห็นผลภายใน 7 วัน ชงเสร็จแล้วก็ทานได้เลย ทานง่ายไม่มีกลิ่นคาว อยากมีผิวสวยใส โดยไม่ต้องทาครีม สวยจากภายใน สนใจทักเจี๊ยบมาได้ค่ะ